หน่วยที่สอง การจัดการกับไฟล์ภาพ ดับเบิลคลิกที่ CorelDRAW X สี่ ไฟล์รูปภาพที่ได้วาดภาพด้วยโปรแกรม CorelDRAW X สี่ จะเป็นไฟล์ที่มีนามสกุล ซี ดี อาร์ ในภาพนี้จะเห็นว่าได้ทำชิ้นงานสำเร็จไปแล้ว สี่ ชิ้นงาน ซึ่งเราสามารถทำชิ้นงานต่อไปได้ เราก็คลิกชิ้นงานนั้นๆ แต่ถ้าเราต้องการชิ้นงานชิ้นใหม่ก็คลิกปิด เปิดที่ที่คลิกชิ้นงาน New ใหม่ ในภาพจะประกอบด้วยชิ้นงานที่มีขนาด เอ สี่ ขนาดมิลลิเมตร ขนาดความสูง ความยาว แนวตั้งและแนวนอน แต่ถ้าเราเลือกเป็นเซนติเมตร ซึ่งค่ามาตรฐานของ เอ สี่ จะประกอบไปด้วย แนวตั้ง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ด แนวนอน ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ เซนติเมตร การเก็บไฟล์หรือเซฟงานให้คลิก ไฟล์ Save As คลิก Save ว่าจะเลือกเก็บเซฟชิ้นงานนี้ที่ MyDoc แล้วตั้งไฟล์ Name ในที่นี้เราตั้งเป็น รอย เราเก็บเซฟงาน ดูที่ว่าเวอร์ชันเราที่เลือกอยู่นี้เป็นเวอร์ชันสิบสี่ เป็น CorelDRAW X สี่ เราเก็บเซฟ งานชิ้นนี้ก็ไปอยู่ที่ My Document